ฮะ โซ่ไง โซ่
โซ่สนิมขึ้นเลยเนี่ยหัวมัน
อืม ต้องเปลี่ยนแล้วมั้ง
ซื้อของถูกเลย เนี่ยมันคันนี่เลย โอ้ เออ
ไปถีบแม่อีก
แล้วมันถีบทำไม ไอ้โป้ อย่างนี้ชอบ
เออ
ยิ่งว่ายิ่งชอบ
ไม่รู้ผมแม่หรือขนนิโป้อะแม่งผสมกันหมดแล้ว
จะตัดผมบ้างเลย โอ้
แม่งป่วนจนเสร็จอะป่วนจนตัดเสร็จอะ
นี่